สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอล ประจำค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็ วันอังคารนะครับ ฟุตบอลหลักๆก็จะเป็นยูโรปาลีกนะครับ วันนี้เตะกันสองคู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามเรื่องของทัศนะ กันได้เลยนะครับ ก่อนอื่นครับ ก่อนจะไปวิเคราะห์ฟุตบอลก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ทาง เค ไนน์ Win นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับ มีทั้งกีฬาคาสิโนสล็อตหวยคือทุกอย่างครบหมดเลยนะครับ ที่สำคัญคือโปรโมชั่นนะครับ เรามีโปรโมชั่น เดิมพันครั้งแรกคืนเงินให้ด้วยเลยนะครับผมถ้าเกิดสนใจสมัครแอดไลน์มาได้เลยนะครับ ที่แอดไลน์ เค เก้า ดับเบิลยู ไอ เอ็น สอง นะครับ อ่ะมาดูฟุตบอลในค่ำคืนนี้กันนะครับ ผมก็ ยูโรปาลีกสองคู่วันนี้นะครับ ไปดูคู่แรกก่อนเลยแล้วกันจะเป็นเกมระหว่าง วูฟแฮมตันนะครับ เจอกับเซบีย่านะครับผมก็จริงๆวูฟปีนี้ถือว่าแข็งแกร่งขึ้นนะ มีความแน่นอนมีความเล่นเป็นระบบทีมนักเตะหลายๆคนเล่นได้ดีขึ้นมากๆ แต่ถ้าเกิดวัดกับเซบีย่าแล้วจริงๆต้องบอกว่าประสบการณ์ในเวทียุโรปเนี่ยพวกเขา เหนือกว่าเยอะเลยนะครับเซบีย่าได้ประสบการณ์เยอะแล้วก็ ผลงานดีมากนะครับในช่วงท้าย ซีซั่นที่ผ่านมาก็คือชนะมารัวๆเลยนะครับแล้วก็สุดท้ายได้ จบอาตัว top four ด้วยนะครับไปเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกในปีหน้านะครับก็จริงๆวูฟก็มีดีพอที่จะยันเสมอได้ในเวลา เก้าสิบ นาที แต่ผมคิดว่า เซบีย่าเป็นทีมที่เกมรุกดุดัน แล้วก็มีระเบียบมากนะคืออ่าปีเนี้ย มีช่วงหนึ่งที่แผ่วไปนานแต่พอกลับมานี่คือกลับมายาวๆเลยนะครับยิงได้เยอะเกมรับดีเกมรุกจัดจ้านนะครับ ผมคิดว่าวูฟก็จริงๆมีดีพอนะกับการ เสมอได้ในช่วง เก้าสิบ นาที แต่สุดท้ายคิดว่าเซบีย่ามีความเด็ดขาด แล้วก็ความเฉียบคมมากกว่าใน รายการแบบนี้ในประสบการณ์ในยุโรปเนี่ยคือพวกเขามีเยอะกว่านะผมคิดว่าวันนี้ น่าจะได้เปรียบนะครับมีโอกาสชนะสูงดังนั้นผมให้เลือกมองไปที่ เซบีย่ากันละกันนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งครับไปดูชัคเตอร์โดเนตเจอกับ เอฟ ซี บาเซิลนะครับจริงๆสองทีมนี้เรื่องของศักยภาพทีมและชื่อชั้นไม่ต่างกันนะ ถือว่าเป็นทีมที่อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นทีมนอกห้าลีกดังที่ประสบการณ์เยอะใน ยุโรปแล้วก็มีนักเตะ เขาเรียกอะไรมีนักเตะดีๆหลายคนนะครับในทุกๆทุกสมัยเพราะว่า นักเตะของสองทีมเนี้ยมักจะโดนทีมใหญ่ฉกตัวมาเสมอเลยนะครับ โดยเฉพาะชัคเตอร์เนี่ยต้องบอกว่าเป็นทีมที่ปั้นนักเตะขายดีมากในช่วงหลังนะครับนักเตะหลายคนแจ้งเกิดจากที่นี่นะครับซึ่ง วันนี้ถ้าเกิดถามว่าใครดีกว่ากันผมคิดว่าถ้าเกิดดูจาก ช่วงเวลาณปัจจุบันตอนนี้เนี่ย ชัคเตอร์ ดูมาตรฐานคงเส้นคงวากว่านะครับเกมรุกดุดันจัดจ้านแล้วก็มีความเฉียบคมสูงมากนะครับ ชนะทีนี่คือชนะรัวๆเลยชนะแบบ ชนะเยอะและยิงเยอะด้วยนะครับแต่บาเซลเนี่ยพักหลังคือแบบมีหนักทางเสมอเยอะเกมรับดีจริงแต่ว่าเกมรุกพักหลังคือไว้ใจไม่ค่อยได้เท่าไหร่มีความฝืดขึ้นเยอะเลยนะก็เลยคิดว่าวันนี้ถ้าเกิดวัดการเรื่องปอต่อปอภาษีต่างๆคิดว่า ชัคเตอร์ดูดีกว่านะครับดังนั้นวันนี้คิดว่าเลทเปิดมาครึ่งลูกนังน่าเชียร์ที่ ชัคเตอร์โดเน็ตนะครับ สรุปแล้วนะครับสองคู่วันนี้ผมให้เลือกที่สองทีมต่อเลยนะครับทั้งเซบีย่าและชัคเตอร์โดเน็ตนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทาง เค ไนน์ Win นะครับ ฝากขั้นต่ำเพียงหนึ่งร้อยบาทนะครับก็มีทุกสิ่งทุกอย่างที่ เหล่าบรรดานักลงทุนทั้งหลายต้องการเลยนะครับทั้งกีฬาคาสิโนสล็อตหวยนะครับที่สำคัญคือนะครับเรามีโปรโมชั่นด้วยนะครับถ้าเกิดเดิมพันครั้งแรก เรายินดีคืนเงินให้ด้วยนะครับผมก็ถ้าเกิดสนใจนะครับ สมัครแอดไลน์มาได้เลยที่ แอดไลน์ เค เก้า ดับเบิลยู ไอ เอ็น สอง นะครับ สวัสดีครับ